เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็สำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยมันให้เราสร้างสายไฟนะครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ภารกิจต่อไปมันบอกว่าให้เราทำการสำรวจนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะครับ แล้วครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็เดี๋ยวเดินมาดูนี่ก่อนนะ โอเคนี่นะครับตอนนี้สายไฟเราได้5เส้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต่อไปมันบอกว่าให้เราไปทำการสำรวจนะครับก็สำรวจไปเลยนะครับว่าผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้ทำตามเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับส่วนคะแนนอุปกรณ์หน่วยก็มีน้อยกว่าอุปกรณ์ที่แนะนำเลยนะครับตั้งเยอะเลยนะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ อันนี้คะแนนน้อยนะครับแต่ว่าชนะนะไปต่อกันเลยนะครับลุยกันต่อเลย เหลือแค่อีกตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับก็ชนะนะครับ ก็น่าจะไม่ไหวนะผมกดออกเลยนะครับ แล้วก็สำหรับภารกิจต่อไปนะครับสลับกระแสไฟฟ้านะก็คุยกับเรมมี่นะครับ โอเคตอนนี้เขาบอกว่าให้เราสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมโอเคก็ได้เวลาสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วนะครับอันนี้ก็ปลดล็อกมาแล้วนะครับ อันนี้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีไฟฟ้าที่ใช้ได้สำหรับ6เครื่องกับ3เครื่องนะครับ สิ่งที่เราจะคราฟอย่างแรกเลยนะครับผมจะคราฟที่เป็น3เครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ และสิ่งที่ต้องใช้ก็จะมี นี่เลยครับไอ้แท่งเหล็กนี่ด้วยนะคุณผู้ชมครับ ก็เวลาเราวางเครื่องก็ดูด้วยนะครับ ว่าตรงไหนมันเป็นก้อนหินแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นก้อนหินแบบนี้ลักษณะแบบนี้คือเราจะวางสายไฟ หรือว่าโรยสายไฟไปไม่ได้นะครับ ต้องวางเฉพาะที่มันเป็นที่พื้นดินโล่งๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาสอนที่หลังนะครับ เกี่ยวกับพวกวางสายไฟใต้พื้นดินนะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องปั่นไฟนะ เดี๋ยวจะมาสอนที่หลังเลยนะครับ พอวางเครื่องปั่นไฟนะครับ ตอนนี้มันบอกว่าให้เราสร้างเครื่องบดไม้นะครับ สร้างเครื่องบดไม้คือตอนนี้ผมยังสร้างไม่ได้นะ ผมต้องอัพกำแพงของที่ถิ่นฐานเป็นเลเวล2นะครับ แล้วก็ย้ายเครื่องปั่นไฟมาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม ก็ย้ายมาใกล้ๆกับโรงไม้ของเรานะครับ ต่อมานะครับเราต้อง คราฟไอ้ขาตั้งที่วางท่อนไม้นะครับคุณผู้ชมครับ เอ้ยไม่ใช่อันนี้เนี่ยครับขาตั้งวางท่อนไม้นะครับ เราต้องคราฟอันนี้ก่อนนะครับ ก็กลับไปเอาของที่บ้านมาแล้วนะครับ นี่เลย ผมจะเอาตั้งไว้ทางด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ เหลือแค่อัพกำแพงนะครับเลเวล2นะครับ มันถึงจะปลดล็อกนะครับ เครื่องบดไม้ให้กับเรานะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ผมจะต้องหาของนะครับ มาอัพกำแพงนะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนของที่อัพกำแพงเนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ของก็มีตามนี้เลยนะครับ คานไม้สน แท่งเหล็กนะครับ สายเหล็ก หิน ตะปู เชือก เศษโลหะ ค้อน แล้วก็แผ่นเหล็กนะครับ ของบางอย่างนะครับ ผมมีอยู่ที่บ้านนะ เดี๋ยวก็กลับไปเอาของที่บ้านนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะ ส่วนที่เหลือถ้าขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวเรามาหาใส่กันนะครับ ครับก็กลับไปเอาของที่บ้านมาแล้วนะครับ ก็อันนี้ใส่ไปเลย โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ผมขาดตะปู เชือกที่บ้านมี คุณผู้ชมผมลืมเอามานะ เอาละครับ ก็เอาเชือกมาใส่ต่อเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ขาดตะปูนะครับ ขาดหนังฟอก ขาดสายเหล็ก ขาดคานไม้สน แล้วก็ขาดแท่งเหล็กนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับพวกแท่งเหล็กกับคานไม้สนเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องคราฟในที่ถิ่นฐานนี้นะครับ ส่วนสายเหล็กเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาที่ฟาร์มลำห้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลุยฟาร์มลำห้วยกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ตรงเจ้ายักษ์เถื่อนตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าบั๊กมันจะทำไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันเดินตามมานะครับ รู้สึกว่าจะทำไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าทำไม่ได้ก็สู้เหมือนเดิมครับ ตามมีตามเกิดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตีแรงแล้วนะครับ ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็ใครที่ไม่อยากจะเคลียร์ฟาร์มลำห้วยนะครับ หรือว่าแค่อยากจะมาเก็บสายเหล็กก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะ ส่วนห้องนี้ต้องมีทักษะย่องเบานะครับ เพราะว่าประตูมันถูกล็อกไว้นะครับ ในนี้มีปืนให้เราด้วยนะครับ มีพั่วด้วย แล้วก็มีพิมพ์เขียวอาวุธให้เราด้วยนะครับ โอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปลุยที่โรงแรมกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปหาสกรูมาเพิ่มนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าที่ถิ่นฐานเนี่ยเราต้องใช้เยอะนะครับสำหรับของพวกนี้นะ ก็สำหรับที่โรงแรมนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ผมจะไม่เคลียร์นะครับ ที่มาที่นี่ก็มาหาสกรูด้วย แล้วก็มาเอาลูกระเบิดด้วยนะครับ เก็บลูกระเบิดไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ